ชม อ่าเราก็ไปดูเรื่องน้ำสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
หลังชลประทานเขื่อนเจ้าพระยาเร่งระบายน้ำเหนือท่านผู้ชมฮะเพราะอุตุเขาแจ้งว่าช่วงนี้ฝนทางเหนือจะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เร่งระบายออกมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า ลูกบาศก์เมตรถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อ่าปรากฏว่าที่นนทบุรี นนทบุรีเหนือกรุงเทพ ชุมชนมัสยิดท่าอิฐที่ปากเกร็ดนนทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นแล้วนะ
น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านประชาชนที่เป็นชุมชนริมฝั่งแม่น้ำค่ะนี่ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
อืม บ้านหลังนี้ของคุณเรียมอายุเจ็ดสิบสี่เจ้าของบ้านบอกเมื่อวานนี้เนี่ย
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นกว่าทุกวันแล้วขึ้นเร็วด้วยค่ะ
อาจจะเป็นน้ำหนุนด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
น้ำท่วมตามชุมชนบ้านของคุณป้าเนี่ยยกของขึ้นที่สูงแล้วแต่น้ำมาเร็วนะคะ
อ่านี่
ที่ผ่านมามันไม่เคยขึ้นสูงขนาดนี้
แล้ววันนี้เยอะไหมครับป้าเรียมวันนี้
วันนี้เยอะจะมาเมื่อคืน
อืม อ๋อ
มาสองวัน
ครับสองวันละ
ขึ้นมาที่ขึ้นสูง
ก็ขึ้นทุกทีจะขึ้นแค่นี้แหละแต่วันนี้น่าจะเยอะกว่าเพื่อนมาตอนนี้ยังขึ้นลงขึ้นลงอยู่ ยังยังยังไม่ค้าง ครับวันนี้วันนี้มาเยอะกว่าเพื่อน
นี่ก็เตรียมเตรียม
ครับ เขาก็เตรียมกันหมดแล้วแหละ
แต่ว่า
มาเรียนมาเจอทุกปี
น้ำเริ่มมาไหมอย่างนี้
ก็มันก็เริ่ม
นี่ ก็อยู่ริมน้ำนอกแนวคันนั่นแหละครับท่านผู้ชม นี่ขนาดเมื่อวานห้าโมงเย็น ทางด้านในอำเภอปากเกร็ด ร่วมสังเกตการวางกระสอบทรายเพื่อวางแนวคันกั้นน้ำชั่วคราวที่หมู่เก้าตำบลท่าอิฐปากเกร็ดนะ นี่ เตรียมรับมือกันแล้ว ปลัดอบตท่าอิฐธัญพัฒน์บอกนะครับว่าลงพื้นที่ นายกสั่งให้ดำเนินการหมายถึงนายกเทศมนตรีนะ
ค่ะเพราะว่ามันเดือดร้อนอยู่สองตำบลค่ะ
อืม
ทำเป็นแนวขึ้นมานะคะ
อ่ะ ท่านผู้ชม จากนนทบุรี ขึ้นไปอยุธยา อยุธยาบางบานท่านผู้ชม คือ ฝนก็ตกอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบานอีกต่างหาก บางบานเนี่ยท่วม แล้วก็เป็นปัญหาอย่างที่ทราบกันเนี่ยท่านผู้ชม หมู่หกวัดตะกัวอำเภอบางบานเมื่อวานนี้ระดับน้ำในคลองบางหลวงซึ่งเป็นสาขาแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำน้อย รับน้ำจากเจ้าพระยาล้นตลิ่ง
ท่วมใต้ถุนบ้านค่ะชาวบ้านเนี่ยต้องขนของขึ้นบ้านหรือไม่ก็เอาไปไว้ในเรือนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม เหมือนคุณสมคิดจะเป็นช่างตัดผมหรือเปล่า
ค่ะ
นี่
คือคุณสมคิดบอกข้าวของเครื่องใช้กับอุปกรณ์ตัดผมเนี่ยต้องเอาไว้ขึ้นที่สูงก่อนเลยเพราะว่าน้ำมันล้นตลิ่งแล้วท่วมใต้ถุนบ้านสูงประมาณเมตรหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้น ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เริ่มท่วมตลิ่งเก็บของเรื่อยมากระทั่งวันที่หนึ่งขึ้นทีเดียวห้าสิบเซน พืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้เสียหายทั้งหมดเป็นช่างตัดผมจริงๆ
ช่วงนี้ก็ขาดรายได้นะคะ
อ่านี่กล้วยหอมกล้วยหอมบางบานที่เขาโด่งดังทยอยจมน้ำแล้ว
เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของชาวอำเภอบางบานคือจริงๆกำลังออกเครือใกล้จะตัดขายกันแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
น้ำท่วมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเสียหายนะคะ
อืมอ่ะพอให้เห็นภาพนะ คือสภาพน้ำแบบนี้คุณป้าจงกรอายุเจ็ดสิบเอ็ดเกษตรกรปลูกกล้วยหอมกับพืชผักสวนครัวขายในตำบลบางหักบางบานบอก มันยอมรับสภาพทุกปี
ก็คือต้องยอมให้พ่อค้าคนกลางตัดราคาคือตัดขายก่อนกำหนดเลยอะค่ะ
แต่ปีนี้จะมาเร็วกว่ากำหนด
ไวกว่าทุกปีดังนั้นกล้วยหอมที่ปลูกเอาไว้สองไร่แปดร้อยกว่าต้นเสียหายค่ะ
ขณะที่สวนกะเพราสวนผลพาเสียหายตามไปด้วยเนี่ย
ถามว่าเดือดร้อนมันก็แค่รายได้เราก็ลดลง จากที่เราทำการเกษตรใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราเคยเก็บผักเก็บอะไรแต่ว่าเราก็ยอมรับสภาพเพราะเราอยู่ริมแม่น้ำเพราะมันก็ทุกปีอยู่แล้วรายได้มันก็คือหายไปอีกที่ว่าเก็บไว้มันก็ต้องเอาออกมาใช้
อืม อืม
หายไปเยอะไหม
ก็
<laughs> ก็คิดได้เลยเฉลี่ยวันหนึ่งอ่ะวันละร้อยเงี้ยมันก็เลยหายไปเงี้ย
อืม
เฉลี่ยเพราะว่าเราจะเก็บผักบางบางทีเว้นวันก็ได้สามร้อยอะไรเงี้ยมันก็คือหายไปเลย
แต่เรื่องน้ำเนี่ยก็รับได้อยู่แล้วว่ามันเป็นมัน
มันเป็นไม่รู้อะตั้งแต่เกิดมาจนห้าสิบเนี่ยมันก็เจอทุกปี
เออ
อ้าวท่านผู้ชม